สวัสดีค่ะ
เอ้า
อ้าว แอบกินแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะสวัสดีพี่ๆก่อนครับ
ดีครับ
พูดดังๆลูก
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วในช่อง
JUNJAO Family ครับ
จันเจ้าแฟมิลี่ อ่ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
กินขนม
กินขนมวันนี้เราจะมากินขนมใช่ไหมซึ่งขนมในวันนี้ทั้งหมดของเราเนี่ยจะเป็นขนมที่มีสี
สีเหลือง
สีเหลืองค่ะ เย้ไหนอันแรกที่หนูอยากกินคืออะไรครับ
ปีโป้
ปีโป้สี
สีเหลือง
ใช่กินปีโป้สีเหลืองเลย ปีโป้สีเหลือง โอ้โหโอ้โหกินเยอะจัง เป็นยังไงบ้างอ่ะเก็บใส่ถุงขยะ โอเคอ่ะอันที่สองจะกินอะไรไหนดูซิ อันนี้คืออะไรคะ
ขนม
ข้าวโพดอบกรอบ เราชอบกินอันนี้เหรอ อ่ะเอาช่วยให้พี่ๆดูเราจะกินอันนี้นะคะ
นี่
ไหนดู เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
พูดดังๆเลย เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยแล้วครับกินเลย อุ๊ยใครมา มีสมาชิกมาเพิ่มอีกคนแล้วนะคะทุกคนชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าพี่น้ำมูลอ่ะต่อไปใครจะเลือกว่ากินอะไร ต่อไปใครจะเลือกยกมือขึ้นค่ะ หนูใช่ไหมเจ้าใช่ไหมอุ๊ยตกเลยตกอู อ่ะเลือกอีกอันนึงเอานั่งดีๆ เลือกอันนึงจะเลือกอะไรนะ อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ย
ว้ายทำไมชอบตกจัง นั่งดีๆสิ
ยังไม่
อันนี้อะไรนะ ข้าวโพดกรอบรสไส้กรอกลมควันนะคะ
อยากกิน
อยากกินแล้วเหรอบอกพี่ๆก่อน
อยากกินนะคะ
อยากกินแล้ว นี่แกะไม่ได้เลย
มาดูคอยดูมาแกะได้อยู่เนี่ย
นี่โอ้โหข้างในมันเป็นสอดไส้ด้วย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยอันนี้พี่ๆดู มันเป็นสอดไส้ด้วยนะคะ กินพร้อมกัน1 2 3อร่อยไหม อร่อยไหม ฟินฟินฟินทำหน้าฟิน โอเค อ่ะต่อไปจะกินอะไรดีนะสีเหลืองต่อไปคิวพี่น้องมนต์เลือก อะไรดีคะ
แต่จะไม่ต้องเลือก
อันนี้ใช่ไหมอันนี้คือ ขนมข้าวโพดอบกรอบอันนี้เคยกินขนมข้าวโพดอบกรอบมาสามห่อแล้วนะเด็ก
หล่น
ๆหล่นเลย อ้าวอันนี้ยังติดใจอันนี้อยู่ใช่ไหม โอ๊ยแกะยากแกะ ยากมากโอ้ มันจะเป็นอย่างนี้วงกลมวงกลมนี่อ่ะ ทุกคนชิม อ่ะหนูเจ้า หนึ่งสองสามอ่ะ อันนี้มันจะออกหวานๆเมื่อกี้มันจะออกแบบนัวๆหน่อยอันนี้จะออกหวานๆนะคะอร่อยไหมคะ
มันก็อร่อยแป๊บเดียวครับ
อร่อยแป๊บเดียว อร่อยแป๊บเดียว
อร่อย อร่อย
อะไรนะ
อร่อยไง
อร่อยแฮง <laughs> อร่อยแฮงนะคะทุกคนอร่อยมากนาง น้องเจ้าบอกว่าอร่อยมาก อ่ะอันนี้พอยัง อ่ะต่อไปจะกินอะไร
ตาใจ
อ่ะต่อไปคุณจันเจ้าเลือกนะคะกินอะไรคะ
อืม
อะไรดีนะ อันนี้ อะไรอ่ะข้าวโพดคลุกน้ำตาลและเนยนะคะ
เป็น
เป็นอะไร
หนา
จุ๊บ
ไอ้ ป๊อปคอร์น
อ่ะทุกคน จับดูสิ อย่าเพิ่งกินยังไม่ได้บอกเลย หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี่กันนะ
อ้าวรสชาติเป็นยังไงครับ
หวาน
อร่อยอันนี้รสชาติเป็นยังไง
หวาน
หวานหวานนะอันนี้หวาน อันนี้เป็นห่อสีแดงแต่ว่า ข้างในเป็นสีเหลืองนะ อันต่อไปพี่น้ำมนต์น้องเจ้าอยากจะกิน ปลาสวรรค์นะคะปลาสวรรค์
เฮ้ยไม่ใช่ปลาฉลวน
ปลาอะไร
นี่อันนั้นมันปลานั่นน่ะ
อะไรครับ
ปลาเส้นปลาเส้น
ปลาเส้นไม่ใช่ปลาสวรรค์ใช่ไหมอันนี้น้ำมนต์ รสเป็นยังไงครับ
อร่อย
อร่อยอีกแล้ว
ติดจืด
กินอะไรก็อร่อยหมดนะคะคนนี้กินอะไรก็อร่อยหมดเลย พอยังเปลี่ยนได้ยัง ต่อไปพี่น้ำมนต์นะคะพี่น้ำมนต์เลือกเอาขนมอะไร
น่ะ ยังกันอีก
แบบนี้นะ
มีอันอื่นด้วย
อันนี้มีรูปดาวด้วย
มันเป็น
เอาอันนี้กินแล้วลงไว้ก่อนนะมันจะหก อันนี้
ของเจ้า
อ่ะ
ว้าว
อันหนึ่งสองสามกันนะอ่ะเจ้าจับเลย
ดาวด้วย
อันนี้เป็นรูปอะไรครับ
ดาว
รูปดาวนะคะหนึ่งสองสาม
มันเป็นซีเรียลกินกับนม
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยอีกแล้วรสชาติเป็นไง
หวาน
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 อ่ะต่อไปอะไรอีก
เจ้าแล้วนี่
เรากินนี้ ข้าวโพดอบกรอบอีกแล้วนะคะ
แต่ข้าวโพดอบกรอบ
เหมือนจะเผ็ดเลยนะ
มันเผ็ดไหม
พี่น้ำมนต์เผ็ดไหม
ไม่ แค่มันกิน อร่อย
อืม อร่อย เห็นไหม
จะมีหนา
เห็นไหม ไม่เผ็ดเลยเห็นไหมคะ อะไรอะไรอันต่อไปคะ
พอแล้ว
อ่ะพอแล้วใช่ไหม ต่อไปเอาอะไรคะ อันนี้ใช่ไหม
เราจะเอานี้
อาจจะเอาอันนี้กินเลยค่ะ
จะไม่ได้
มาแกะให้
เร็วๆค่ะ
อันนี้สีอะไร
สีแดง
สีแดงเก่งมากค่ะเก่งมาก
เยอะ
อันนี้แบ่งกันไหม แบ่งกันเนาะ โอเค รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อย
อร่อยทำหน้าฟินเลยเหรออ่ะฟินสิ รสชาติเป็นยังไงคะ
หวานหวานเค็มเค็ม
หวานหวานเค็มเค็มอ่ะต่อไปเหลือ อ่ะกินอะไรอีก
จะอะไร
อ่ะผมออก จะเอาอะไรครับ เราเลือกเลย
เยอะ
อันนี้ พี่น้ำมนต์ก็อยากกินใช่ไหมเผ็ดใช่ไหมคะ เอาแก้วมาหน่อยสิคะ แบ่งกันนะ
ขอจับเปรี้ยว
อันนี้เป็นน้ำอะไรนะเจ้ารู้จักไหมเนี่ยน้ำอะไรเนี่ย
น้ำสับปะรด
อุ้ยน้ำสับปะรดน้ำมีสับปะรดด้วย สีเหลืองมากเลย เหลืองน่ากินไหม กินได้อุ้ยอันนี้ใครแอบกิน มีคนแอบกิน ใครแอบกินอ่ะ
กินเลย
โอ้โหโอ้โหคำเดียว
อ่ะเดี๋ยว
หมดเลยอ่ะ
ตอนแก้วเลย ติ้งนอง
ดีนะ โอ้โห อันนี้อีกเหรอ นี่สีอะไรคะ
สีส้ม
อ่ะชิ้นสุดท้ายพี่น้ำมนต์เปิดเลย
กินทุกคนอ่ะ
กินเลยครับ โอ้โหเอาเยอะจังเลย
มันเป็นกัน
กินเลยครับ
ติ้งปอง แล้ว
อ่ะ
อะไรอีกแล้ว
เจ้าชอบอันไหนที่สุดมาหยิบเอาเลย อันนี้เหรอไม่เผ็ดเหรอ ไม่ใช่เอาไหนครับเจ้าชอบอันไหน
อันนี้รสถั่ว
อันนี้เหรอ
ว้า น้องขออันที่น้องหยิบเมื่อกี้
อันนี้ใช่ไหม น้องชอบอันนี้เหรอคะ โอเค
นี่
สรุปว่าจันเจ้าชอบอันนี้ อันนี้นะคะมีไส้กรอกอยู่ข้างใน พี่น้ำมนต์ล่ะ ชอบอันนี้ อันนี้ที่มีคนกินแล้วก็บอกว่าไม่เผ็ด โอเคกินต่อได้
อย่าลืมกด
อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์กด
อะไรอ่ะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
เย้บ๊ายบาย
ย